ไล่ฟังหน่อย
ขนตาชอบหล่นใส่ในตาแล้วแบบมันเคืองตา ยิ่งเวลาขับรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลา
อืม
ขับรถแล้วมันหล่นใส่ตาคือแบบจะทรมานมาก เพราะมันทำอะไรไม่ได้ หนูขายของให้นะเนี่ย
ยอก
ก็คืออยากจะแนะนำทุกคนนะให้มาทำตาที่นี่ เพราะว่าการดูแลทั้งหมดคือแบบครบวงจรมาก จ่ายจบครบครั้งเดียว ก็คือไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มยิบย่อยอีกเลย ไม่ว่าจะแบบเอายาเพิ่มนู่นนี่นั่นก็คือไม่ต้องจ่ายอีกเลยค่ะ ก็คือจ่ายจบเลย แล้วก็การดูแลของพนักงานที่นี่พี่ๆที่นี่ก็คือน่ารักมากเป็นกันเองมาก แนะนำได้ทุกอย่างค่ะ แล้วก็มีของกินน้ำกาแฟอะไรให้ฟรีหมดเลย ก็คือมาหยิบได้เลยหนูขายของให้นะเนี่ยเป็นคนที่น่ารักขึ้น
ยอก
สวยขึ้น พอทำก็มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ
อันนี้บอกเองหรือมีคนบอก
บอกเองสิ
มีคน
เอ้
<laughs>
ทักยัง
ยแต่หลายๆคนก็ทักนะว่าเออเดี๋ยวรีวิวให้แม่ด้วย
อ๋อ
แม่ที่มาทำก็มีแต่คนทักว่าสวยขึ้น
โอ
โอ้โห้ ไม่ทำอะไรไปครับ
แม่ทำตาเหมือนกันค่ะ แต่ตัดตัดหนังตาออก แล้วมีเดี๋ยวคนทักเลยว่าสวยขึ้น
อ๋อ
สวยขึ้น ทำที่ไหนมา ก็เลยบอกว่าทำที่ธีรพรคลินิกค่ะ
ชื่อเล่น
ชื่อเมย์ค่ะ
อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ทำอะไรไปกี่วันละ
อันนี้ทำตามาสี่เดือนค่ะ
สี่เดือนแล้ว
สี่เดือน
ใช่
โอ้แล้วเป็นไงบ้างสี่เดือนที่ผ่านมา
ก็ตอนแรกก็ค่อยเริ่มบวม ที่ทำเสร็จก็บวมบวม บวมเสร็จก็ยุบขึ้นมาจนถึงตอนนี้
ตอนแรกบวมน่ากลัวไหมแบบดูแบบใหญ่ไหมอะไรเงี้ย
ก็ใหญ่นิดนึงแบบว่าบวมตุยๆอะค่ะ
ใหญ่นิด
เหมือนคนไม่ได้นอน
อ๋อ
อ๋อแล้ว
ก็ใช้ชีวิตปกติได้
ใช่ค่ะไม่เจ็บเลย
แต่มันก็เขิน เขินเขินไหม
ค่ะ
เขินเขินไหมเหมือนตอนตอนมันโต
นิดนึงเหมือนแบบเวลาใครที่แบบว่ามาจ้องอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วมันยังบวมอยู่ก็จะนิดนึง ก็จะบอกเขาเอาไปทำตามมาค่ะ
อ๋อ
อ๋อแบบยังไม่ชินใช่ไหมตอนแรก
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือตอนแรกคือไม่มีชั้นตาเลย
ใช่ แต่ว่าพอทำแล้วก็ชีวิตดีขึ้นนะ แบบขนตาไม่ค่อยตกใส่ตาอีกเลย
อ๋อตอนแรกมีปัญหาคือยังไงครับไล่ฟังหน่อย
ใช่ค่ะขนตาชอบหล่นใส่ในตาแล้วแบบมันเคืองตา ยิ่งเวลาขับรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลา
อืม
ขับรถแล้วมันหล่นใส่ตาคือแบบจะทรมานมาก เพราะมันทำอะไรไม่ได้
ขับรถขับรถอะไรครับ
ขับรถไงคะ
ขับรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์แล้วแล้วลมมันมาจากไงอะ
รถ รถยนต์ มันไม่ต้องลมมี ลมมันไม่ต้องมีก็ได้ มันตกได้เลยอัตโนมัติ
เอาเหรอ อ๋
อ๋อ
ใช่ เหมือนเวลามันร่วงอะค่ะ
อ
มันไม่ได้ร่วงไปที่ขอบตา มันร่วงทิ่มตา
ครับ
ตอนนี้
ก็คือเป็นปัญหาขนตาทิ่มตา
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็น
แล้วตอนนี้ปัญหาหมดไปไหม
หมดไปค่ะ
เพราะว่า
นอกจากจะไปขยี้เอง
อ๋อเอาเราจะเข้าไปขยี้เหรอ
ใช่
อ๋อ
แต่ว่าถ้าไม่ขยี้อะไรมันก็ไม่ทิ่มอีกเลย เอาเป็นว่าเดือนหนึ่งประมาณครั้งสองครั้งเองที่เป็น
อืมอ่า
ใช่
อ่าแล้วพอการทำตาไปวันนี้แต่งหน้ายังไงมาครับเนี่ย
วันนี้ไม่ได้แต่งค่ะ
โอ้โหทำไมไม่แต่งหน้ามา
เออ ขี้เกียจ
โอ้หน้าสดก็
คิดว่ารอดไหม
รอด
รอด
โอ
อ่า
้
อย่าลืมทำตาสองชั้นที่ธีรพรคลินิกนะคะ